ถือว่าพี่น้องครับ เฮ้ยมีดินพี่น้องครับ อุ้ยมันอยู่ถึงหลอกครับ เห็นบ่พี่น้องครับ อยู่ถึงหลอกตัวหนึ่งอยู่ในหลอกตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คือผลงานของ มือนี้นะครับ ครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับแล้วก็สวัสดีพี่น้าหน้าสายกินนะครับผม มื้อนี้ผมกะ สิมายามรอบนะครับ ที่ใส่ทิ้งไว้ไอ้สองสามมือแล้วครับผม มาเบิ่งหลังแรกกันเลยครับผม นี่ครับบรรยากาศนะครับ หลังแรกอะใส่ไว้นี่แล้วครับ โอ้ย นี่ลงนี่เลยนะครับผม หลังแรก บดถือเลยนะครับ ปิดไว้คือเก่าครับ เดี๋ยวไปดูหลังต่อไปกันครับผม หลังแรกอะ โมมีนะครับ เดี๋ยวเบื้องหลังต่อไปก่อนครับ เดี๋ยวมาเบื้องหลังที่สองกันเลยนะครับ ใส่ไปทั้งล่างนี่ครับมุมนี่ครับ ห้อยหยาปิดไว้นะครับเดี๋ยว เบื้องน้ำกันครับผม ถือว่าพี่น้องครับ เฮ้ยมีดินพี่น้องครับ อุ้ยมันอยู่ถึงหลอกครับ เห็นบ่พี่น้องครับ อยู่ถึงหลอกตัวหนึ่งอยู่ในหลอกตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวหนึ่งมันว่าเขาหลอกนะครับเรือมันออกครับ พี่น้องเห็นบ่ครับ พี่ยุงสี่ปะ มันเฝ้ากันครับผม ตัวหนึ่งมันมาเฝ้ากันครับ เป็นปลาอีจนนะครับ เห็นแล้ววะ ก็สิพยายามเข้าหากันนะครับ โอ้มันดิ้นพี่น้องครับ โอ้ไปจนครับอยู่นอกลอกนะครับผม ไปจนครับเดี๋ยวอีกตัวนึงอยู่ในลอกครับ เมื่อกี้นี่เห็นหาง รู้สึกว่าสิอยู่ในลอกครับ เห็นจากตัวครับในลอก อึบ โอ้อยู่ในลอกมีอีกสองตัวพี่น้องครับ เป็นไปจนทั้งหมดเลยนะครับผม อื นี่ครับอันมาเฝ้ากันนะครับ เอาตัวนี้ใส่เข้าไปน้ำครับ อือ เดี๋ยวเอาขึ้นไปเก็บครับ นี่นะครับผมสามตัวเลยนะครับอยู่ในหลอกครับ นี่ครับ อยู่ในหลอกสองตัวนะครับอีกตัวหนึ่งเฝ้าอยู่เทิงหลอกครับผมมันบ่เขาบ่ถึงหลอก เขาบ่ถึงรอบครับ เบิ่งครับ มาเฝ้ากันนะครับโอ้หมานเลยครับหลังนี้ครับ เดี๋ยวเก็บกันครับผม ใส่ถุงก่อนพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ ยามไปสองหลังก็ได้มาสามแต้มแล้วนะครับผม เดี๋ยวไปเบื้องหลังต่อไปครับสำหรับหลังนี้ก็ใส่ไปคือเก่าแล้วนะครับผม ครับเดี๋ยวไปรุ่นหลังต่อไปกันเลยครับ เดี๋ยวมาเบื้องหลังที่สามพี่น้องครับ เบื้องหลังที่สามกันครับผม หลังสามก็ใส่ไป นี่ครับทั้งล่างนี่ครับ หกแหนกหน่อยนะครับผม หลังที่สามรอบ รอบจมนะครับ ยกมือเลยครับ บ่มีนะครับผม เราใส่ไปคือเก่าครับ เดี๋ยวรุ่นหลังต่อไปกันเลยครับ มาเบื้องหลังที่สี่กันต่อเลยนะครับผม ครับ ใส่ไว้ ช่วงโค้งพอดีนะครับ โค้งซ้ายไปนี่ครับ ครับใส่ไว้ซื้อนี่ครับ ลงไปลุ้นกันครับ บัวมีนะครับหลังนี่ ใส่ไว้คือเก่าครับ เดี๋ยวดูหลังต่อไปครับหลังนี้ก็บ่ได้นะครับ ดูหลังต่อไปกันครับผม เบื้องหลังนี้ครับ หลังที่หานะครับผม หลังที่หา เงียบๆพี่น้องครับ บนอาสีโดนนะครับ เดี๋ยวเบิ้งยกเบิ้งกันครับผม ความชัวร์นะครับ อุ้ยมีพี่น้องครับ บ่รู้ว่าจักโตนะครับผม มีอยู่ครับมีอยู่ครับโอ้ว่าอยู่ห้อยตุงตุง อ๋อเบิ่งน้ำกันครับ โอ้โหสองโตครับ คู่หนึ่งครับผม โอ้มีแต่ปลาไอ้นี่ครับปลาอีจนครับ นี่ครับ เดี๋ยวขึ้นไปเก็บครับ ทางกระสันพี่น้องครับ เออ วายุมีหอยต่ำ เดี๋ยวมาอีกสองแต้มนะครับผม ปลาอีจนนะครับคูหนึ่งครับ เดี๋ยวเก็บครับ มาเบิ้งหลังที่หกหลังสุดท้ายครับ ใส่ไปมุมผุ่นนะครับผม โอ้ยสีลมครับ กล้องไอ้สั้นแน่นะครับผม นะครับ อยู่ไอ้ตรงไม้แห้งนะครับพังไว้นะครับ เอามาลุ้นกันครับหลังสุดท้ายครับ ว่าสิหมานหรือบ่หมาน ยกมือกันครับ เหมือนหลอกขยับลงข้างล่างนะครับ อุ้ยมีครับ นะครับพี่น้องเห็นไหมครับ มีตัวอยู่ครับผม เป็นปลาอีจนคือเก่าครับ วายุครับมีหลอกขยับเหมือนขยับลงข้างล่างครับ ไม่รู้จักตัวครับ มีตัวอีกแล้วครับหลังนี้ครับ ของอหย่างวะ ของดีแท้ โอ้แต้มหนึ่งนะครับหลังนี้ แต้มหนึ่งสวยๆครับ นะครับผม เอาขึ้นไปเก็บครับ อึ๊บ ฮึบ อึ๊บโอ้ลมครับ มันสั้นนะครับทั้งสั้นทั้งมือครับ ศอกว่าแตกแล้วบอกแบบนี้ เอง เดี๋ยวเก็บเลยนะครับหลังนี้ เก็บปลาเลยครับเดี๋ยวใส่ใบไม้ครับ ไปจนคือเก่าครับ แต้มที่หกนะครับผม ปลาคอบ่เข่าพี่น้องครับ บ่รู้วันมีบ่ปลาคอมันหนาสิมีนะน้ำจืดเดือน เรือปลานี่มันหลายกว่า มันเลยเข่าก้อนปลาคอบ่ ออกยากครับ นี่ครับผม เก็บครับ โอ้หกแต้มสวยๆนะครับ นี่ครับ เราใส่ใบคือเก่ากันครับ คือผลงานของมือนี้นะครับ ครับ ใส่สวยเลยนะครับผม ใส่ใหญ่ๆเลยครับปลาอีจนครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผม จังใดก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับเด้อ อีกสองมือค่อยเบิ่งน้ำกันไหมครับว่าสีมานหรือบ่มาน คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับขอบคุณครับ